สัพพะเอเตสัพพะเอเตเตพลังด้วยบารมีขององค์พระสัมมาสัมพุทธเจ้าจงดล
ขอสแตนหน่อยขอสแตนหน่อย
ประทานพรข้าพเจ้า ปราศจากหมู่มารทั้งหลายทั้งปวงสิ่งเลวร้ายไม่กล้ากำกาย
ขอสแตนหน่อย
เดินทางก็ตลอดปลอดภัยมีโชคมีลาภตลอดกาลด้วยเถิดสาธุ
เปิดมาบัดนี้โหเฮง
คุณองคุลิมรจุบาลินสีวุเทระกจิเมชาทะลาเตติรกามะมะ นี่ผมมีพ่อ คุณองคุลิมรจุบาลินสีวุเทระกจิเมชาทะลาเตติรกามะมะสาธุ
สามปีนี้ได้เงินแสน
ปัจจุบัน
ครับ
โตสัมโพธิมุตตมัง
ในลำดับต่อจากนี้ไปจะเป็นพิธีลาเครื่องสังเวยบวงสรวงนะครับ
ด้วยบารมีองค์พระสัมมาสัมพุทธเจ้า
มานั่งนะครับมานั่งหยุดหน้าห้างพระมานั่งในลูกเร็วเร็วเร็ว
จงดลประทานพรข้าพเจ้า ปราศจากหมู่มารศัตรูทั้งหลายทั้งปวงไม่กล้ากำกายเดินทางตลอดปลอดภัยมีโชคมีลาภตลอดกาลด้วย สาธุ
ต่อไปจะเป็นการเชิญเทวดากลับนะครับแล้วก็ ลาเครื่องสังเวย
ครับระหว่างนี้ก็จะเป็นพิธีการลาทุกคน มันก็จะเป็นวันไหว้ครูเป็น พิธีการเป็นทางการนะครับทุกคน มันก็จะไม่สามารถแบบว่าจะเดินเข้าไปถามไปชวนคุยหรืออะไรได้นะครับ
ส่งเทพเทวา
ตอนนี้ก็เป็นแบบว่าพิธีทางการผู้หลักผู้ใหญ่พ่อครูแม่ครู
ขอ พร จากเทพเทวาทุกพระองค์ครูบาอาจารย์เราทุกท่าน ตั้งนะโมสามจบนะครับ นะโมตัสสะ
ภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ
อิมัสสมิง
อิมัสส
เทวาทิสาภาเค
มิงเทวาทิสาภาเค
สันติภูมา
สันติภูมา
มเหติกา
มเหติกา
เตปิตุเห
เตปิตุเห
อนุรักขันตุ
อนุรักขันตุ
อโรคเยนะ
อโรคเยนะ
สุเขนะจะ
สุเขนะจะ
อิติสุขโต
อิติสุขโต
อะระหังพุทโธ
อะระหังพุทโธ
นะโมพุทธายะ
นะโมพุทธายะ
ทวีคงคา
ปฐวีคงคา
นะมามิหัง
นะมามิหัง
ยัสสานุภาวโต
ยัสสานุภาวโต
ยักขะเนวะ
ยักขะเนวะ
ทัสเสนติ
ทัสเสนติ
พิงสนังยัมหิ
พิงสนังยัมหิ
เอหะ
เอหะ
นุกุลสันโต
นุกุลจันโต
อธิมะทิวะ
อธิมะชีวะ
มะกันติ
มะกันติ
สุขัง
สุขัง
สุปะกิโต
สุปะกิโต
จะปายัง
จะปายัง
กินจิ
กินจิ
นะปัสสติ
นะปัสสติ
เอวะเมธิ
เอวะเมธิ
คุโนเปตัง
คุโนเปตัง
ปะระตันตัง
ปะระตันตัง
พะนามาหิ
พะนามาหิ
ข้าแด่เทพพยดาเจ้าทั้งปวง
ข้าแต่เทพยดาเจ้าทั้งปวง ครูบาอาจารย์ทุกพระองค์
จงประทานพร
จงประทานพร
ให้ลูกหลานทุกชีวิต
ให้ลูกหลานทุกชีวิต
อยู่เย็นเป็นสุข
อยู่เย็นเป็นสุข
มั่งมีเงินทอง
มั่งมีเงิน
ข้าทาสบริวาร
บาน
ทรัพย์สินสนุคาร
ทรัพย์สินสลิงคาร
ทั้งอุปโภคบริโภค
ทั้งอุปโภคบริโภค
มีอนันต์นักมีอนันต์นัก
มีอนันต์นัก
จะเริญวัฒนา
เจริญวัฒนา
ชั่วลูกชั่วหลาน
ชั่วลูกชั่วหลานชั่วเหลน
มีอายุของตนยืนยาว
มีอายุของตนยืนยาว
โดยปราศจากสัพพทุกข์
โดยปราศจากสัพพทุกข์
สัพพโศก
สัพพโศก
สัพพโรค
สัพพโรค
สัพพภัย
สัพพภัย
สัพพเคราะห์เสนียดจัญไร
สัพพเคราะห์เสนียดจัญไร
ทั้งหลายทั้งปวง
ทั้งหลายทั้งปวง
ขอให้คนดีเข้ามาใกล้
ขอให้คนดีเข้ามาใกล้
ๆคนไม่ดีให้ออกไปไกล
ๆ คนไม่ดีออกไปไกลๆปัดเสนียดจัญไร
ๆปัดเสนียดจัญไร ให้พ้นไปทุกหมดทั้งมวล
ให้พ้นไปหมดทั้งหมดทั้งมวล
พุทธังประสิทธิ
พุทธังประสิทธิ
ธัมมังประสิทธิ
ธัมมังประสิทธิ
สังฆังประสิทธิ
สังฆังประสิทธิ
ภวันตุเม
ภวันตุเม สาธุ
ต่อไปเป็นการเป็นเทวนาต่อนะครับ ตั้งนะโมสามจบนะโม
ตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ
ทุกขปัตตาจนิทุกขาพยปัตตาจนิพยาโสกปัตตาจนิโสกาโหตุสัพเพปิปานิโนเอตาวตาจะอัมเหหิสัมปตังปุญญสัมปทังสัพเพเทวานุโมทันตุสัพพสัมปติสิทธิยาทานังทัตถันตุสัทธายะสีลังลักขันตุสัพพทาภาวนาพิรตาโหตุขัจฉันตุเทวตาคตาสัพเพพุทธาจรัปปตาปัจเจกานันตะยังพลังอรหันตานันจะเตเชนะ ระคังพันธามิสัพพะโส
สาธุสา
ธัมมังธรรมิธัมมังราธามิสังฆังวันทามิ
ธุสา ธุ
สัมมาระหังสัมมาระหังสัมมาระหัง ขอเครื่องสังเวยทุกมวลทุกชิ้นจงเป็น โอสถทิพย์ให้กับศิษยานุศิษย์นะพ่อนะ
ต่อไปก็เป็นพิธีโปรยข้าวตอกดอกไม้โดยพ่อครูแม่ครูศิลปินแห่งชาติต่อไปก็เรียนเชิญหัวหน้าหมอลำนะครับได้โปรยข้าวตอกดอกไม้เพื่อเป็นการนั้นด้วยนะครับ เชิญพี่ติ๋มเชิญอุ๋ยเชิญ หัวหน้านะครับผู้บริหารทุกท่านนะครับ
ครับผม
เชิญทุกท่านเลยนะครับโปรยข้าวตอกดอกไม้นะครับ เชิญพี่นีนะครับเชิญพี่รักนะครับ
หมดเลยพี่บอล
ใครอีก
รีวิวอีกว่าขอบคุณครับรีวิวเป็นนานๆเมื่อกี้
อุ๋ย เชิญครับเชิญครับ
รอ
หมดยา คุณต้าวหยองเป็นโปรยข้าวตอกดอกไม้เชิญอาจารย์อ้น หลังจากโปรยข้าวตอกดอกไม้เสร็จแล้วนะครับก็จะเป็นการกล่าวให้โอวาทนะครับโดยคุณแม่หมอลำดร.ชวีวรรณกำเนิดศิลปินแห่งชาติคุณพ่อหมอลำนะครับดร.ฉลาดส่งเสริมศิลปินแห่งชาตินะครับ ท่านก็จะกล่าวอวยพรนะครับ ท่านอาจจะลำนะครับอวยพรให้กับลูกๆศิลปินทุกชีวิตนะครับ ครับในโอกาสนี้เพื่อไม่เป็นการเสียเวลานะครับเรียนเชิญคุณแม่หมอลำชวีวรรณได้กล่าวให้โอวาทเป็นลำดับแรกครับเรียนเชิญครับ
เจ้าคณะวัด เจ้าคณะบ้านหลังใหญ่ผู้ให้แต่ความเมตตาผู้ให้แต่ปัญญาผู้ให้แต่ความดีให้สติปัญญาเป็นเลิศ นั่นคือพี่ระเบียบ สาธุสาธุสาธุ ค่ะ ปีแล้วปีเล่า สร้างฐานพระพุทธรูปสร้างฐานธรรมะสร้างฐานศิลปะ เพิ่นบอกว่าสร้างจนแน่น บรรพชนคือบิดามารดาพ่อแม่ครูบาอาจารย์สร้างฐานไว้ ลูกยางไปถนน ก็บ่ได้ตกปลวกตกโคลนบ่มีขี้ดินมาเปิดมาเปียกอันนี้คือฐานศิลปะพอมอบไปเป็นมรดก60 กว่าปี บ่มีแนวพอในโลกใบนี้หาบ่มีอีกแล้วพอมีผู้เดียวแม่มีผู้เดียวพอคู่แม่คู่นี่ ขึ้นอยู่ที่ตัวเฮาว่าเคารพนับถือแต่บิดามารดาผู้ให้ทั้งปัญญาให้สติให้องค์ความรู้ ผ่านพ้นปีแล้วปีเล่า เพิ่มพูนทวี คุณงามความดีบารมีทั้งธรรมะ บารมีทั้งการคุ้มครองปกป้องสถานที่บารมีดูแลลูกหลานบริวารทั้งปวงล้วนแต่เป็นสิ่งที่สมบูรณ์พูนผล พี่เป็นพี่น้องเป็นน้อง ถูกหล่อหลอมถูกสั่งสอนมาจากบรรพชน คำเล็กคำใหญ่คำน้อยคำโต ไม่ได้มีซึ่งกันและกัน พ่อผู้ให้กำเนิดสอนลายมือ ให้ลูกทำเรียน อันนี้วันนี้ปรากฏแล้วนี่ก็คือผลเมื่อปีที่แล้วก็ผลแต่ปีนี้ผลหนักกว่าปีที่แล้ว ผลอันนี้ไม่มีอะไรดินฟ้าอากาศลมมาแรงฝนมาแรงก็ไม่สามารถที่จะมาทำให้ คำว่าวงระเบียบวาทศิลป์มรดกตกทอดจากพ่อจากแม่ให้มีผลกระทบกระเทือนไม่มีสู่เจ้าจงคำคูณมั่งมูลแข็งแกร่ง ข้าลูกหลานหลานบริวารก็ดีลูกหลานคุณยายตั้งแต่ยังว่าท่านเฒ่าปานนี้ปีนี้เฒ่ากว่าปีกายปีหน้าสิเฒ่ากว่าปีนี้ปีนี้81แล้วเด้ ปีหน้า82สิย่างได้บ่ ได้มาเห็นลูกเห็นหลานอยากฝากความหักความแพงอยากฝากความดีลูกหลานที่มีความสามัคคีปรองดองเมื่อวานนี้คุณยายได้ว่าฟังพี่บอยเว้า พี่บอยให้ข้อคิดอันหนึ่งว่า วง ถ้าบ่มีพี่มีน้องบ่มีบริวารก็ไปบ่ได้ เด็กน้อยหัวหน้าวงคนหนึ่งอายุยังน้อยๆปากบอก ให้ข้อคิดคุณยาย นั่นคือบักหลาสั้นเหล่า ยายสิเอิญบักหลาสั้นเหล่า เป็นศิลปินผู้สุดท้องของลูกไส้หลาเลนของพ่อใหญ่เปียก สามารถตั้งไข่ด้วยตัวเองได้ได้ยินภาษาว่า วงถ้าบ่มีบริวารไปบ่ได้ แต่ไอ้บอยและเอกว่าเมื่อวานนี้ บริวารอาจสิบ่ฮู้ความเจ็บความแสบของหัวหน้า บ่ฮู้จักเวลาไหนบ่ฮู้จักจักว่าทุกข์ยามใดจักว่ารวยยามใดเสมอต้นเสมอปลายความหักความดูแลความเป็นห่วงอันนี้เป็นหน้าคิด จนมันไปเข้ากับภาษาโบราณว่าไม่ล้อมหัวลำเดียวหักบ่ไหว ถ้าหากใครบ่พ้องเมืองบ้านก็บ่เมือง ไม่ลำเดียวล้อมหัวบ่ไหวเมื่อหมายถึงศิลปะเฮา ลำตัวเดียวเอามาล้อมหัวจังไดมันก็บ่จอดกัน คันเฮาบ่มีความสามัคคีปรองดองเป็นหนึ่งเดียวเท่านั้น ไผบ่พ้องเมืองบ้านก็บ่เมืองคำว่าไผนี่เฮาหมายถึงบริวารเฮาบ่ได้ไปเว้าถึงไผป่าแต่ผู้ความมาเบียดเบียนไผป่าภาษาว่าถ้าไม่รักแผ่นดินไม่มีความปรองดองสามัคคีบ้านเมืองก็ไม่สามารถที่จะรุ่งเรืองได้ไผ บ่พร้อมเมืองบ้านบ่เมืองเฮายกลงมาย่อลงมาหาลูกหาหลานลูกหลานบ่พร้อมวงนั้นกับบ่เมืองบ่มีความมั่นบ่มีความคงบ่มีความหุ่งบ่มีความเฮือง ทุกคนคือแสงไฟทุกคนคือแสงธรรม แสงธรรมแสงเทียนแสง ความสว่างแห่งวิถีชีวิตความเป็นศิลปิน คุณแม่ชวีวันคุณยายชวีวันขออาราธนาบารมีธรรมทางปวงพุทธังวันทางพุทธังธรรมังสังฆัง บารมีทางปวงเด้อผู้ขาสั่งสมมามากน้อยเพียงใดก็ตามหากเป็นอานิสงส์ที่ นำลูกหลานไปสู่เส้นทางความเป็นศิลปินได้ประสบความสำเร็จเพราะว่าสิเป็นเรื่องไกลเรื่องไกลเรื่องน้อยเรื่องใหญ่ข้าพเจ้าก็ขอแบ่งปันคุณงามความดีขอพลังของข้าพเจ้าแบ่งปันให้ลูกให้หลานผู้สืบสานศิลปะเหล่านี้ให้คงอยู่คู่แผ่นดินอีสานรักษาทั้งปูนทั้งว่าหมอลำรักษาทำนองให้ได้รักษาศิลปะลีลาทาฟ้อนทารำบทสนทนาท่าที่กันให้ยังคงอยู่คู่แผ่นฟ้าและแผ่นดินสมกับคำว่าบ้านหลังใหญ่ขอระเบียบ คนอลัมสาธุสาธุสาธุระเบียบวาทศิลป์จงมั่นคงแข็งแกร่งสาธุ เจริญรุ่งเรืองลูก
ครับ ต่อไปเชิญพ่อครับ
บ้านหลังใหญ่ ของเฮาระเบียบวาทศิลป์ พอบริมาอยู่คณะระเบียบวาทศิลป์แต่ว่าพอมีความผูกพันมาแต่พอ เบียบ หักผมคณะพ่อ ที่ฉะนั้นพ่อก็ถือว่าคือครอบครัวของพ่อ ลูกหลานโม่นี่พอได้อู้กันหมด โอ้ ยังมันให้
โลโล
พอมาอยู่บ้านสาวัตถีอยู่บ้านพ่อ พออยู่แต่ว่าพอดีมาอยู่คณะเนี่ย คำดีๆแม่ชวีบอก แต่กิ่งแตกงาออกจากมืด พอสิริชัย ด้านเราบันเทิงศิลป์ และการหลายคน ออกไปตั้งเป็นเรื่องธรรมดา ออกไปลูกก็ยังพาลูกไป เมื่อนี้เห็นแข็งแกร่งพร้อมครับ ดีใจที่ลูกมีบุญคุณต่อพ่อต่อแม่ทุกปีสิมีเห็น นะผมเปิดเพิ่นอยู่นะ เมื่อนี้บรรจุไว้ในก่อนลำนี้ ขออวยพรอยู่ในก่อนลำให้ลูกให้เต้าร่วมดีอยู่กับแม่ชวีให้ลูกให้เต้าเมื่อเชิญเป็นลำรองผู้คนที่พ่อยังเกียรติมากที่สุด แต่ลำเป็นแต่ว่าเพิ่นมาก ฟัง
โอ้ย
ครู เพิ่นว่าครูเอ้ยครูไหวครูกกไหวครูเขาครูพ่อแม่ของเฮา อย่าเสียลืมพระคุณทาน ไหว คุณครูบาอาจารย์หกสองตัน เฮาสิได้ โอ้ย คงจังได้ ลูกหลาน ไม่ยอม ในโอกาสนี้ไหว้ครูใหญ่ประจำปี ฤดูกาลเปิดวงหักเป็นในเดือนนี้ มีพ่อเกิดพ่อเบียพ่อเป็นหัวหน้าผู้นำพาผู้มุงจัดพิธีไหว้ครูถือดีในมือนี้ลูกหลานได้มาห่วงกัน ลูกหลานเอ๋ยออกวงไปครั้งนี้นั่นให้ลูกฮักษามาเคกันเด้อหลา นักดนตรีทั้งของ ทั้งของเอ๋ยทั้งหมอลำทั้งหมอแคนและคอม้วนแดนเซอร์ตั้งใจเลยตั้งใจรำตั้งใจเต้นงานแสดงออกของ เบิ่ง สาธุให้คณะระเบียบวาทศิลป์ให้ดังไปเหิงเหิงอย่าผิดเพศแอกมามีคนจ้างอยู่ต่อยังปี ในโอกาสนี้มีคุณแม่ดอกเตอร์ชวีวันพันธุพร้อมกับคุณพ่อขอฉลาดน้อยขออวยพรให้ลูกเต้าให้สุขลูกหลานหลานย่ามต่อไปแสดงงานให้ปลอดภัยทุกคนเด้ออันตรายยามไกลไปแสดงใส่กระตามสร้างสาธุเจ้าสาธุเจ้า อุบัติเหตุหรือต่างๆอย่าได้มาพบพ่อแนวให้สิ่งบ่ดี อาคมไปครั้งนี้นั้นให้มีแต่ความสุขอันตรายไม่ถูกจากบัดนี้โลกภัยอย่ามาตองอย่ามีหมองอย่ามีใหม่โพยภัยมาไกลมองลูกหลานเอ๋ยไปทางไหนให้มีแต่พ่อไว้แม่เอ๋ยโอ้ยแต่สิ่งนี้คนเฮานี้ โอ้ ย โอ้ยลา ขออาราธนาสิ่งศักดิ์สิทธิ์ในสากลโลกนี้เด้อ โดยเฉพาะวิญญาณของที่ระเบียบ ของพี่นางของ ให้คุ้มครองลูกหลานทุกผู้ทุกคน ออกงานไป พบแต่สิ่งดีๆอุบัติเหตุจะมาต่อมาไกลให้มีแต่ผู้เอาเงินเอาทองมากองไว้ให้ลูกให้เต้ามาสุขทุกคนตลอดปลอดภัย โอ้ยสาธุสาธุกับพี่ระเบียบเอ้ยกับลูกกับหลานได้พี่อายเลย ถูกน้องมากเด้อมากสุปีเด้ออายเลย เมื่อสิมาให้ถึงเลขเด้อ ครับคุณแม่ครับสวัสดีครับ
ครับผม ครับกราบขอบพระคุณคุณพ่อนะครับหมอลำดรฉลาดส่งเสริมศิลปินแห่งชาตินะครับและคุณแม่หมอลำดรสุริวัฒน์ดำเนินศิลปินแห่งชาติที่ได้ให้โอวาทกับลูกๆนะครับวงหมอลำระเบียบวาทะศิลป์การลูกๆวงหมอลำผู้เป็นศิลปินที่มาร่วมในการประกอบพิธีไหว้ของย่อคู่ของหมอลำระเบียบวาทะศิลป์เหมือนนี้ทุกชีวิตนะครับครับเพื่อเป็นการเสียเวลาครับลำดับต่อไปเดี๋ยวมาทางวงศิลปินการแสดงที่สิให้ทุกท่านได้รับชมนะครับลำดับต่อจากนี้ก็จะขอมอบหน้าที่ส่วนนี้ให้กับทางอาจารย์ดนตรีและก็ทีมงานนักแสดงของระเบียบวาทะศิลป์ได้ดำเนินการแสดงได้เลยนะครับขอบคุณครับ เปลี่ยนเก้าอี้หันเก้าอี้หันเก้าอี้หันเก้าอี้ หมุนขวาหมุนขวา ยกเก้าอี้ลูกยกเก้าอี้หมุนขวา